ศรศึกน้อย เอฟ.เอ.กรุ๊ป กับเพชรเขาวัง สจ.เล็กเมืองนนท์ครับ นี่เป็นยกที่2ศรศึกน้อยนี่เดินเข้าไป เพชรเขาวังโยนเข่าโอ้โห ยกที่2ครับ ลุกไหวไหม โดนหมัด ซ้ายลั่นเข้าไปเลยครับ ศรศึกน้อยต่อยซ้ายต่อยซ้าย ต่อยซ้ายอีกต่อยซ้ายอีกกรรมการจับครับ โอ้โห กรรมการจับเลยครับ โดนเข้าไปก่อนครับ การ เพชรเขาวัง ลงไปนอนเกียรติครับ ศรศึกน้อยก็ดีอกดีใจ ยกที่2ครับต้นยกเลยครับ โอ้ลงนอนเลยครับเพียงว่าครับ ได้จับจังหวะ ยกหนึ่งเหมือนกับยังไม่ค่อยมีอะไรกันมาก ลั่นหมัดซ้ายสองหมัดซ้อนเลยครับ นี่อ๋อ กรรมการต้องจับนะครับ ยกที่2ครับกรรมการจับครับ นี่ศอกจังหวะดวลกันครับ จังหวะโดนก่อนครับซ้าย เข้ากระโดงคางพอดีนี่ครับ เข้ากระโดงคางอีกครับ แต่ก็ยังอึกไม่ยอมลงง่ายๆกับกรรมการศอกครับ กรรมการเห็นท่าไม่ดีก็ ไม่ได้ป้องกันตัวนะครับก็ยุติครับ ก็ถูกต้องแล้วครับควรจะยุติครับ ลงมาแล้วครับ เพชรเขาวัง ศรศึกน้อย ศรศึกน้อยก็รับไปครับ 350,000 ครับ